เจ้าหมู Pig Racer ของเรานี่ไม่ได้มานานมากนะ จนเขาเปลี่ยนสนามไปประมาณสามรอบแล้วเดี๋ยวมาดูสนามก่อนว่าเป็นยังไง เริ่มจากทางตรงไปแล้วก็ผ่านเส้นยึกยักเลี้ยวขวาไป ยึกยักยึกยักยึกยักกระโดดข้ามสะพานนะก็วนกลับไปเนี่ยอูด มาโอ้โหยึกยักค่อนข้างจะเยอะนะเนี่ยเลี้ยวโค้งแบบ สวยงาม กระโดดข้ามสะพานไปไปมามา เปลี่ยนเลนสวยๆ กลับมาที่เส้นชัยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลองกันดีกว่า อันนี้คือเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ใส่เป็น Sprint Dash นะไป เจ้าหมู go เอื้อ เอื้อ กลับมาอีกทีหนึ่งโดยที่เป็น Hyper Dash นะอันนี้คือขี้เกียจปรับไง ก็เลยเออลดความเร็วเอา เดี๋ยวลองไปวิ่งดูกัน เจ้าหมูไปให้ครบรอบ เอ้ย โอ้โห เจ้าหมูนายไปเสียหลักตอนที่จะครบสามรอบไม่ได้เด็กไป เอื้อ เจ้าจำที่สองอันนี้นี่เป็นจำที่อันตรายจริงๆ เพราะว่ามันจำปุ๊บลงปั๊บเลี้ยวปุ๊บเลยทำให้ บินข้ามไปเลยนะ สรุปว่าวันนี้เจ้าหมูมันเออไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าถ้าสนามเดิมค่อยมาแก้มือใหม่อันนี้